สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยายเตือน Channel จ้า วันนี้ยายเตือน Channel จะมา เฮ็ดแหนมกระดูกหมูนะพี่น้อง แหนมกระดูกหมูพี่น้องมีกระเทียม กระเทียมสองหัว เกลือ สองช้อนโต๊ะพี่น้อง แล้วก็มีถุง สำหรับใส่แหนมเด้อพี่น้องกับยางรัด อันนี้แม่ยายเตือนสิมาคั่นแหนม ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยขากล้องกะพังพี่น้อง สิได้มือหนึ่งนี่ล่ะ คั่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่เกลือพี่น้อง กระเทียม แล้วก็เกลือ คั่นเข้าไปพี่น้องเอ้ยคั่นมือเดียวนี่ล่ะมัน คั่น สองบ่ได้พี่น้อง คั่นเกลือกระเทียมพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่ข้าว คั้นจนมันเข้ากันพี่น้องเอ้ย คั้นแหนมหมู นี่พี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยคั้นไปเรื่อยๆคั้นโดนๆนะพี่น้อง สิประมาณสองคืนล่ะพี่น้องเอ้ยได้กินแน่นอนล่ะพี่น้อง ก็สิเอาไว้ถ้าทอดพี่น้องเอ้ยแม่ยายเตือนอยากกินก็เลยลองเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ คั้นจนให้มันอันนั้นเลยล่ะพี่น้องใช้เวลาโดนอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อบัดยายเตือนลืมข้าวยายมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ยายเตือนมาแล้วยายเตือนไปเอาข้าวยายเตือนลืมข้าวพี่น้อง ลืมเฮียง ยายเตือนลืมข้าวยายเตือนลืมข้าว ตากล้องก็บ่มีพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้ซื้อ คั้นโดนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย สาวก่อน นี่ล่ะพี่น้อง คั้นจนมัน เข้ากันดีๆพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เข้าให้กระเทียมมันเข้ากันพี่น้องใครอยากใส่อัน ชูรสก็ใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่ พี่น้องมักชูรสก็ใส่ได้ แต่ว่ายายเตือนนี่ บ่ใส่จ้ะ เพราะว่าเพิ่นว่าใส่มันบ่ไอ้นั่นยายเตือนก็เลยบ่ใส่ ลองเบิ่ง แหนม พี่น้อง โอ้ ขันส้มพี่น้องเอ้ย แหนมหมู แหนมซี่โครงอ่อน แหนมกระดูกอ่อนพี่น้อง ผู้ใดมีข้าวเหนียวก็ใส่ข้าวเหนียวเด้อจ้าข้าวใครมีข้าวเจ้าก็ใส่ข้าวเจ้าได้ บ่แม่นว่าใส่แต่ข้าวเหนียวได้ข้าวเจ้านึ่งก็ข้าวเจ้าหุงก็ใส่ได้จ้า บ่มีข้าวเจ้าก็ใส่ข้าวเหนียว คั้นโดนเป็นไว้เด้อพี่น้อง เขาเกลือเขาบอกกันมันดีไว้พร้อม อืมพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เข้มพอดีพี่น้อง หั่นห่อแบบนี้ก็สองคืนพี่น้องก็กินได้และล่ะ ทอดได้แล้ว ติดกันพี่น้องเอาทางนั้นเราก็ต้องไปขี้ออก เวลาเรา สิทอด นี่พี่น้องเอ้ย หั่นส้ม นี่ ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็สิคั่นแค่นี้แหละพี่น้องเป็น หลายโดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปมันสิยาวพี่น้อง ก็จะสิใส่ถุงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อาทินี้เด้อ จะใส่ถุงให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะใส่ถุงให้เบิ่งเด้อ ลูกมาถ่ายเขากับมาถ่ายพี่น้องเอ้ย นี่ยายเตือนสิเอาใส่ถุงให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง แล้วก็ หมุนหมุนพี่น้องเอ้ยนี่มันจะเป็น แบบนี้พี่น้องเอ้ยนี่นี่หมุนหมุนหมุนให้แน่นๆพี่น้องแล้วก็เอายางมัด ยายเตือนจะเอายางรัดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เอายางรัดแน่นๆพี่น้องแน่นได้เท่าใดแห่งดีเด้อ ที่นี่กะ มัดละม้วนลงพี่น้อง นี่แหละพี่น้องมันจะเป็นแบบนี้พี่น้องเด้อ นี่เด้อ แต่แล้วแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เด้อพี่น้อง จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นอย่างสีไหม นี่ค่ะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นทรงนี้แหละค่ะพี่น้อง หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง เป็นแบบนี้พี่น้องเด้อ แล้วแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละพี่น้องคลิปนี้จบแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ